เอาเสื้อผูกแอลวันนี้เด้อเมื่อกองเด้อ ร่องรอยเล็บมือน้องนางยังฝังอยู่บนต้นแขน เป็นดังรอยจารึก น้ำหมึกก็คือเล็บแบนแบน จากคนที่เคยเป็นแฟน หยิกต้นแขนไว้แทนหัวใจ ฝากรอยแล้วเธอก็ลา สัญญาว่าจะไม่ไปไกล สักวันจะย้อนมาร่วมใจ พี่รอหายเจ้าไปไม่มา
สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมอยู่บ้านเขืองค่ำครับตำบลเขืองค่ำครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผมสวัสดีครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมารับฟังข้อมูลดีนะครับเนาะในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมอ่ามื้อนี้จะมาแนะนำนะครับ การขุนแพะ ระยะสองเดือนนะครับเนาะของน้องเพิ่นใส่รอบการขุน ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับครับน้องคิมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเนาะอ่ามื้อนี้โจทย์ของเฮานะครับโจทย์ที่แม่รับทราบก็คือว่า
ครับ
นะครับอ่าอยู่นี่เขาก็ อ่าเลี้ยงทั้งเป็นสายพันธุ์ทั้งขุนเนาะ
ครับ
นี่กับบ้านเขากับเหมาะน้องคิมเนาะอากาศบ้านเขาเหมาะกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนาะครับเนาะอากาศบ่ค่อยชื้น
ครับเหมาะอยู่ครับ แม่นครับ
บ่ค่อยมีฝนนะครับอ่า จะแลกสบายกลัวนะครับอ่าแต่ก่อนจะเลี้ยงนะครับก็ต้องหูอาการก่อนอาการ ที่ แพะมักพบในแพะเนาะอาการมักพบในแพะมันมีอย่างแน่นะครับ
ครับ ครับ
เอาหลักๆข้อแรกขอเป็นช่อยเลยพยาธิมีพยาธิอย่างนี้ครับผม
หนึ่ง พยาธิทั่วไปอะครับ
ครับ
พยาธิในปอด พยาธิลำไส้จั่งซี้ล่ะครับ
ครับ
พยาธิภายนอกภายในครับ
อ๋อครับ
อีกอย่างหนึ่งพยาธิเม็ดเลือดครับสำคัญที่สุดครับ
อืมครับ พวกพยาธิเม็ดเลือดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่หลักๆคือพยาธิ
ครับ
นะครับ สิ่งสำคัญในการเลี้ยงแพะคือดูแลเรื่องพยาธิ
ครับ
ทั่วไปนะครับ อ่ารอบการอ่าองค์รอบการเทศพยาธิของน้องคิมเนาะ
ครับ
เอาเป็นพยาธิทั่วไปนะครับ ของน้องที่ใส่ในเอาเป็นว่าเอาเป็นของของเพิ่นเนาะแนะนำพี่น้องครับ
ครับ
น้องจัดการยังไงครับผมสำหรับพยาธิทั่วไปครับ
พยาธิทั่วไปของผมนี่จะบ่ค่อยได้ จะบ่ค่อยได้ถ่ายดู๋นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันบ่ค่อยได้ปล่อยไร่ทุ่งนะครับ
อ๋อ ครับผม
พยาธิจะบ่ค่อยหลายนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ประมาณอย่างโดนก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่นะครับ
ครับผม
เราก็เบิ่งตัวนำนะครับ
อ่า
เบิ่งตัวแพะนำครับ
ครับผมต่อไปนะครับก็เป็นพยาธิเม็ดเลือดครับผมสำคัญอีกอย่างหนึ่งเม็ดเลือดนะครับวงรอบวงจรการเฮ็ดครับผม
พยาธิเม็ดเลือดนี่เราเราจำเป็นต้องถ่ายนะครับ
อืม
อยู่ประมาณถ้าเราถ่ายอยู่ประมาณหกเดือนถ่ายเทื่อหนึ่งครับพวกนี้
ครับผม
ถ่ายนี่มีหยังจะให้พวก พวกสีผิวพวกความร่างกายมันจะแข็งแรงนะครับพวกพยาธิเม็ดเลือดนี่ครับ
ครับผม อืม แพะออกมาจะได้อุดมสมบูรณ์
แม่นครับเขาจะแข็งแรงดีนะครับ
นะครับ อ่า
ตัวนี้แหละครับสำคัญที่สุดเลยพยาธิเม็ดเลือดครับ
อ๋อครับผม
ครับ
อ่าเป็น อ่าสิ่งที่ต้องต้องปฏิบัติเนาะ
ครับ
ในในพยาธิต้องเฮ็ดให้ควบคู่กันไป
ต้องต้องให้มันครบนะครับ
ครับครบครบนี่คือผู้ที่จะเลี้ยงแพะ
ครับ ครับ
ให้สำเร็จได้เนาะครับเนาะต้องเฮ็ดประมาณนี้แหละครับ
ครับ
เรื่องพยาธิ ต่อไปนะครับอาการที่ พบในในแพะเนาะ
ครับ
อาการเป็นนั่นเป็นนี่ดูดูนี่นะครับมันก็มีในแพะ
มันมันมีแล้วนะครับตามคนทุกสัตว์ทุกนี่แหละครับทั้งคนทั้งอย่างครับ
ครับ อ่า ครับ
เกิดแก่เจ็บตายเบิดแหละครับ
อ่าเนาะ
ครับ
มีเบิดเป็ดไก่งัวควาย
แม่นครับ ครับคือกันเบิดแหละครับ
เป็นเบิดเขาต้องคอยดูแล
แม่นครับ
ครับ
การเลี้ยงนี่ หนึ่งเขาก็ต้องฉีดยาพยาธิบำรุง
ครับ
เนี่ยครับให้ให้เขามีความร่างกายแข็งแรงนะครับ
โอ้ควบคู่กันไป
แม่นครับพวกยาบำรุงอย่าให้ขาดนะครับ
ครับผม
ถ้าทำเป็นดีอีหลีครับ
อ่ามัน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 ก็คล้ายๆสัตว์ชนิดอื่นนะครับเด้อ
แม่นครับถ้าเลี้ยงธรรมชาติไหลมันก็ ก็ดีอยู่ครับแต่ว่าเขาก็ต้องมีบำรุงเนี่ยนะครับ
ครับผม
ซ้ำเขาเนี่ยเขาก็ต้องกินยาบำรุงกินหยังเนี่ยซ้ำคนนี่แหละครับ
อ่าครับ
ขาดโปรตีนขาดวิตามินนะครับ
ครับ เสริมแคลเซียมเสริมหยังเข้าไปนะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่คือ ประเด็นที่อ้าวผู้เลี้ยงแพะต้องพบแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณต้องพบถ้าคุณคิดจะเลี้ยงเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่ามันก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้
ครับมันก็บ่ยากหรอกครับ
นะครับ อ่าครับผม
ครับ
อ่านี่เป็นข้อมูลต่างๆเดี๋ยวช่องทางการ อ่ารักษารักษาต่างๆเดี๋ยวผมจังจะติดเบอร์โทรน้องเพิ่นไว้เนาะ
ครับ
อ่าประเด็นของเฮามื้อนี้ก็คือการขุนแพะ
ครับ
นะครับการขุนแพะระยะสั้นนะครับของน้องเพิ่น แค่สองเดือนนะครับเพิ่นก็ขายได้แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นใส่อาหารชนิดใดนะครับแล้วก็
ครับ
อ่า ขุนระยะนี่นะครับมันออกกำไรกำไรประมาณเท่าไหร่เนาะ
ครับ
อ่าสีมาลัยพี่น้องฟังนะครับผมอ่าติดตามนับกันต่อไปครับ
ครับ ครับ
เอาเข้าสู่ประเด็นเนาะครับเนาะ
ครับ
ขุนนะครับการซื้อแพะนี่ครับ เฮา จำเป็นต้องเลือกแพะเจาะจงอ่าชนิดนั่นชนิดนี้สีสันนี่บ่สำหรับแพะขุนครับผม
ตามที่ผมซื้อครับผมว่าบ่เลือกครับ
อืม
อยู่ที่ราคาเขาจะซื้อเขาเขาเอามาขุนได้เบิดแหละครับ
ครับผมอืม
แม่นครับ เขาก็เบิ่งตัวใดเป็นตัวขุนขึ้นไว้บ่ขึ้นไว้จังซี่นะครับ
ครับ
เขา
สรุปจากน้องเพิ่นก็คือไม่เกี่ยวสีสัน
บ่ครับบ่เกี่ยวครับถ้าถ้าเขาเอามาขุนเนี่ยครับ
อ่าครับผม อ่าสีขาวข้อแดงหรือจะขาวล้วนอย่างนั้นก็ได้นะครับผมเอาง่ายๆเลยเนาะบ้านเขาสิก็ได้เข้าใจง่ายหรือจะเป็นแดงอย่างที่เลยก็ได้นะครับผม
เอาขุนนี่เขาบ่ต้องไปเลือกว่าเขาจะเอาสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้นะ
อ่าครับผม
ครับ
นี่นะครับ
เพราะว่าเป็นราคาเหนื่อยแล้วนะครับ
อ่า บ่เกี่ยวนะครับเนาะเอาพี่น้องจะได้เข้าใจง่ายๆพร้อมสูบนี่ได้ปะ
แม่นครับ ครับ ได้อีกอะนะเขาก็มา บางฟาร์มบางคอกเขาเจ้าเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยจั่งซี้มันขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
ครับ
เรามาฉีดยาบำรุงถ่ายยาขึ้นครับ
ว่า
มันก็อ้วนของมันเองนะครับ
ได้นะครับเนาะ
สัตว์ครับ
อ่านี่ปัญปัญหานี่ก็คือว่า อ่าเป็นปัญหาพี่น้องอาจจะว่าเอามาขุนเนาะ
ครับ
เขาต้องซื้อแพะแบบใดวะเนาะ
ครับ
ต้องซื้อตัวงามกันเลยบ่นะครับ
แม่นครับ เราจะเล่นขุนนี่ครับ ผมบ่แนะนำดอกว่าเราจะซื้อสายพันธุ์นั้นจั่งซี้นะครับ
อืม
เราเลือกว่าเรามาขุนไว้โลดครับ ว่าแต่ราคามันไอ้นี่นะครับ
ครับ
เราก็คิดค่าใช้จ่ายเข้าไปครับ
อ่า
มันก็สิบ่เบิดหลายนะครับ
ครับผม
ครับ ต้นทุนมันจะน้อยลงนะครับ
อ่าหมายความว่าให้ต้นทุนเขาต่ำไปก่อนในตัวแพะเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เขาจะมาจัดการบริหารเรื่องอาหารเขาเอา
แม่นครับ
นะครับ
ครับ
มานี่คือประเด็นการซื้อเขาเนาะประเด็นนี้พี่น้องก็อาจจะสงสัยอยู่ได้เนาะครับเนาะค่าใช้จ่ายต่อตัวน้องคิมเนาะ
ครับ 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 ครับ
ในการ ขุนแพะระยะสองเดือนนะครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เฮาใส่นะครับการดูแลเพิ่นต่างๆนะครับมันตกอยู่ เอาเป็น เอาต่อวันก่อนมันจะได้ง่ายเนาะ
ครับ
ต่อวันนี่มันตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ละห้าบาทครับ
ห้าบาทนะครับห้าบาทรอบละสิบโต
ครับ ครับ
ครับรอบละสิบโตเดือนหนึงก็ประมาณเท่าบาทครับผม
เดือนหนึ่งอยู่ตกอยู่ประมาณพันห้าครับ
พันห้าร้อยบาท
ครับ
อ่าพันห้าร้อยบาทนะครับผม
ครับ
อ่า แต่ว่าก็อยู่น้ำตัวแพะได้ครับ
ครับ
ถ้าโตเพิ่นกินเก่งมันก็อาจจะขึ้นเร็วนะครับ
แม่นครับ
อ่าเปอร์เซ็นต์การแลกแลกน้ำหนักแลก อ่า เนื้อเฮาเนี่ยเนาะ
ครับ
เฮาเลี้ยงสองเดือนนี่ครับน้ำหนักมันขึ้นเฮาสั่งเบิ่งตามของคิมสั่งเบิ่งมันขึ้นไปถึงประมาณเท่าไหร่ครับ
ตามทางนี้ลางตัวก็อยู่ประมาณสิบโลอยู่เด้อครับลางตัวก็อยู่ประมาณห้ามันแล้วแต่ตัวครับ
อืม ครับ
อยู่กับการกินของของแพะนำครับ
โอ
เราเราบอกบอกบ่ถูกนะครับ
้ ครับผม
ครับมันก็แล้วแต่ตัวอยู่กับการของขุนเขาเลี้ยงนำนะครับ
อ่า เพิ่นกินเก่งบ่
แม่นครับตัวไหนกินเก่งมันก็อ้วนไวนะครับ
หรือ อ่านะครับหรือว่าบางทีเพิ่นบ่ชินอาหาร
แม่นครับ
นั่นคือข้อเสียเนาะ
แม่นครับทีแรกเราก็ต้องมามาปรับของเราก่อน
สู้ว่าเฮา อ่า
เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงมาแบบใดมันต้อง
ครับ
ลางตัวได้มาหัดก่อนนะครับเกือบเป็นเดือนยังกินอาหารเป็น
อ่า ข้อเสียก็มี
แม่นครับ
บางที่บางที่เฮาคิดว่าเฮาจะได้รอบนี้สิบ
แม่น
ก็อาจจะหักตัวที่กินบ่เป็นไปก็มีเนาะครับเนาะ
แม่นครับลางเทื่อจะจะขายสมมุติสิบตัวจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
มันจะเอาออกล็อตเดียวจั่งซี้
อ่า
น้ำหนักมันบ่ถึงจั่งซี้นะครับเราต้องเอาออกไว้ซะก่อนครับ
อืมแยกไปก่อน
แม่นครับ
อ่านะครับ
ขุนอีกรอบหน้าครับ
ครับผมอ่าอ่านี่แหละครับพี่น้องก็หูแล้วสองเดือนแสดงว่าสองเดือนค่าใช้จ่ายเฮาใส่เลี้ยงดูเนาะ
ครับ
สิ่งที่เฮาได้ซื้อตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับหลวงคิมครับ
อยู่ประมาณสามพันกว่าบาทนะครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าครับไล่เพื่อไปเล็กน้อยเนาะ
ครับ
ค่าอาหารค่าอย่างนี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเดี๋ยวจังสิพาไปตามเบิ่งอาหารนี่หรอกครับนี่เป็นอ่านี่อย่างที่กันเฮาได้ปล่อยมันก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้อีกระดับหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คือว่าเพิ่นได้มากินได้มาเล่นมาผ่อนมาค่ายนะครับ
ครับ
หญ้ากฐินเอาจนอิ่มก็ได้กันครับกฐินนี่คือกัน
แม่นครับ ครับ
รถหนึ่ง ก็เอาจนอิ่ม
โอ้สิบตัวรถหนึ่งนี่กินอยู่ได้สองมื้อพู้นเดะครับ
ครับเนาะ
แม่นครับ
อาหารเสริมเขาก็ให้เสริมกันไปนะครับผม
เพราะเราเสริมอย่างอื่นนำหญ้านำ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องก็หูมาแล้วนะครับ
ครับ
นั่นคือ สิ่งที่ต้องเสีย นะ
ครับ
สิ่งที่ต้องเสียแล้วกับ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าการปรับตัวของแพะ
แม่นครับ
อ่านี่เป็นมันก็มีข้อเสียได้ครับ
ครับ
เฮามาเฮาหวังว่ารอบนี้จะซิดเป้งเลยบ่มีก็
มันก็บ่บ่ถึงดอกครับมันแล้วแต่ตัวคือกัน
อ่าแล้วแต่ตัวนะครับผม
ครับ
อ่านะครับ
อยู่การกินของแพะครับ
นี่แหละครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ามันอยู่ที่การอยู่การกินของเพิ่นนะครับเพิ่นปรับตัวนะครับแล้วก็ อ่าเฮาหาแพะเข้ามาเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นเรื่องการเจ็บป่วยต่างๆบ่ว่าสิเป็นแพะเป็นแกะก็ต้องคอยดูแล
แม่นครับ ครับ
อ่านะครับอ่าทั้งหมดทั้งมวลก็ไล่ไม่ฟังแล้วนะครับเนาะต่อไปเฮาไปตามเรื่องอาหารแล้วก็สรุปอ่ารายได้ที่หักลบกบนี่เนาะน้องคิมเนาะ
ครับ
ที่เฮาเลี้ยงมันเหลือประมาณใดมัน อ่าดีบ่นะครับในการเฮ็ดเป็นอาชีพน้องเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมหลายอย่างแหละครับอยู่นี่เพิ่นก็หาเฮ็ดแนวอื่นนำเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนำครับผมตามครับผมลงเรือนนำกันครับ ตามเรื่อยๆครับผม ไปทั้งแพะทั้งแกะเลยครับ จากปัจจัยต่างๆที่แนะนำมาทั้งหมดนะครับเนาะว่าสิเป็นการอาการ ข้อเสียของเพิ่นเนี่ยนะครับเนาะการเจ็บไข้ได้ป่วยของเพิ่นต่างๆนะครับอ่าบัดกับมาตามปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง อ่าที่แนะนำว่าเป็นของทางของนี่ฟาร์มนี่นะครับใส่สูตรนี้อยู่นะครับเนาะพี่น้องถือว่ามาแบ่งปันพี่น้องอยากเอาไปใส่นะครับ อ่าก็จังเอาไปใส่กับพี่น้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ออกตัวว่าบางพื้นที่นะครับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงตาหญ้านี่ก็มีนะครับ
ครับ มีกัน
มีคือกันนะครับคุณตาหญ้ามีนะครับได้คือกันนะครับแต่อยู่นี่แนะนำอีกช่องทางหนึงแล้วกันเอาเอาเป็นอย่างเอาอย่างแรกก่อนเลยครับ
อย่างแรกนี่คือ
อย่างแรกที่เขาใส่นะครับผม
อาหารวัวครับ
อาหารงัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอ่านะครับ นี่คืออาหารงัว
อาหารวัวแบบบ่มียูเรียครับ
ครับผมอ่าสูตรนี้ไม่มียูเรีย
แม่นครับอุ่นท้องครับ
นะครับ อ่าครับ อ่าต่อไปอย่างที่สองครับ
หวานเม็ดครับ
ถั่วอัดเม็ดนะครับ อ่า ครับผมอ่า ใส่ผสมกันเข้าไปนะครับเนาะ
ครับ อันนี้เป็นข้าวโพดหมักครับ
อืมด้านล่างเป็นข้าวโพดมัก
มันจะเป็นอันส่วนหลายกว่าครับเป็นอาหารหยาบครับ
ครับผม
ช่วยซ่อนช่วยการย่อยดีครับ
อ่า
ครับ
ครับเมื่อพอกินอาหาร
มันต้องผสมใส่กันไปครับ
อ่า อ่ามันจังท้องบืนบ่ยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะ
ครับ
อ่าต้องอ่าก็มีมีสามอย่างนะครับมีอาหารงัว
ครับ ครับ
แล้วก็ถั่วอัดเม็ด
ครับ
นะครับผมแล้วก็ หญ้าหมักข้าวโพดหมักได้นะครับอ่าส่วนนี้ก็ยังจะเป็นเรื่องของอาหารหยาบนะครับพวกอาหารหมักเนาะครับเนาะเสริมกันไปเพื่อช่วยระบบย่อยต่างๆนอกนอกจากนี้แล้วพวกกระถินเขาก็ให้อยู่แล้ว
แม่นครับ แม่นครับ ให้ครับพวกพวกมันเป็น อาหาร อันนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับอาหารหลักเนาะ
แม่นครับอาหารหลักอยู่แล้วพวกกันครับ
คือว่าลดต้นทุนต้นทุนแทบจะบ่มีเนาะ
ครับ
อ่า ป่าหาเอาตามธรรมชาติแน่นะครับ
แม่นครับ
แล้วก็ซื้อกันแน่เล็กน้อยเนาะครับผมนี่ประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ที่ผมเห็นนะครับเนาะเฮาเฮ็ดเป็นคอกที่ย่อยไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
ประโยชน์ของการขุนแพะถ้าเฮาเฮาเฮ็ดคอกแบบนี้มันมันมีประโยชน์จังไดนะครับที่คอกย่อยต่างๆครับ
หนึ่งอั่น ถ้าเราขังไว้แบบนี้เนาะ
ครับ
มันจะกินทั่วถึงครับ
อืม
ตั้งตัวนี่สมมุติเราขังใส่กันจั่งซี้มันก็ได้อยู่ครับเฮ็ดเป็นคอกเดียวทีนี้ตัวหนึ่งกินเก่ง
ครับ อืม ครับ
ตัวหนึ่งตัวตัวน้อยตัวใหญ่จั่งซี้นะมันแย่งกันกินครับ
โอ
ตัวตั้วใหญ่จะจะช้าตัวน้อยนะครับ มันอีกอีกมันทุ่มตัวน้อยมันสิบ่ได้กินอาหารเต็มที่นะครับ
การเจริญเติบโตจะจะบ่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 เท่าเทียมกัน
แม่นครับ
อ่าตัวใดกินตัวใดเก่งกว่าหมู่ก็จะ
แม่นครับเรื่องที่อันนี้กันคว้าครับนี่เขาก็สองตัวบางทีครับ
ครับ
สองตัวนี่เฮาเบิ่งตัวสองตัวถ้ามันบ่ซนกันมันอยู่นำกันดีเฮาก็ขังใส่กันได้ก็ได้
อ๋อ
บ่จำเป็นต้องตัวคว้าละตัวนะครับ
ดูที่พฤติกรรม
แม่นครับ
อืม
ถ้าเฮาจะรวมหลายเป็นสิบตัวสิบกว่าตัวจังซี่ มันก็กินบ่ทั่วถึงครับ
ครับ
มีตัวจ้อยตัวอ้วนนะครับเป็น
ครับขอเสียนะครับเนาะ
ครับ
ตาตะเฮ็ดแบบนี้ก็ตัดปัญหาได้
แม่นครับ
อ่านะครับนี่แหละครับก็เสริมกันไปนะครับเนาะเขาให้มือจักรอบสำหรับขุนระยะสองเดือนเขา
ถ้าเอาคุณถ้าเป็นพวกคุณนี่ผมจะให้เช้าเที่ยงแลงครับตามเวลาครับ
สามเวลาครับผมอืม
ครับ ถ้าถ้าของคุณนี่
ครับ
ครับ
อ่าเบิ่งตัวแพะน้องเพิ่นเนาะครับเนาะอ้างอิงก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับผม
อันนี้ซื้อได้ประมาณบ่ทันถึงเดือนแล้วครับ
อ่าตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นอยู่ประมาณอ่าเดือนหนึงขึ้นห้าถึงสิบกิโลก็มีเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านะครับ
ได้อยู่ครับบ่เกินสิบกิโลหรอกครับ
อ่านะครับ
อย่างเร็วครับ
อืมราคาแพะนะครับราคาแพะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับเนาะ
ครับ
กิโลละเท่าไหร่ครับตัวนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า เป็นช่วงที่ว่าโรคช่วงนี้โรคโรคระบาดมันหลายครับ
ครับผม
มันจากต่ำมึงเนี่ยครับอยู่ประมาณ ลางคนก็ว่าร้อยสามร้อยสามสิบกว่าไปทีครับร้อยสามสิบห้านี่ครับเกินครับแม่นครับ
ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่า
บอกมาครับ
ครับผม
ครับ
อ่านะครับ ประมาณนั้นนะครับเนาะช่วงนี้มันติดโควิดติดอย่างเนี้ยนะครับเนาะการส่งออกแพะ
ครับ แม่น ครับ
ก็จะยากเนี่ยนะครับนะครับ
แม่นครับ
การเลี้ยงดูต้นทุนก็ประมาณ หนึ่งวันต่อห้าบาทนะครับเนาะ
ครับ
อ่าแต่ว่าก็ต้องเสริมอ่าพวกยาพวกหยังเข้าไปอาศัยของพยานเขาแรกเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บ้านเฮาการเฮ็ดเกษตรทุกทุกทุกแขนงเนาะ
ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนทุกอย่างครับมันต้องประมาณนี้เนาะ
ครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผม
ครับ
นะครับบางชนิดสัตว์บางชนิดเนาะก็บ่ได้ว่ายังกินหญ้าบ่เป็นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ยังสิเปลืองเนาะครับเนาะแม่นบ่อันนี้เพิ่นกินหญ้ากินใบไม้ได้นะครับผม
แม่นครับ
อ่าพี่น้องคิดเบิ่งนะครับ การเฮ็ดทุกอย่างมันก็มีข้อเสียของมันแต่ละอย่างเนาะครับผมอ่าต้นทุนตัวละห้าบาทนะครับอ่าแพะสิบตัวอ่าตีค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ประมาณ อ่าสิบตัวสองเดือนเนาะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ
สามพันกว่าบาทครับ
สามพันกว่าบาทเนาะครับเนาะอ่านี่คือเฮาฮู้ต้นทุนแล้วสามพันกว่านะครับ
ครับ
รายได้นะครับรายได้เขาขายออกนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเขาขายออกนะครับ รอบนึงนะครับเนาะ
ครับ
เขาได้จากการขายแพะสิบตัวของเขานี่นะครับที่เขาเฮ็ดทุกอย่างมาขุนเรียบร้อยนะครับ มันอยู่ประมาณไหนครับน้องคิม
เรียบร้อยแล้วก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทนะครับเนาะอ๋อ
ครับ ครับตีไว้อย่างนี้นะครับ
ครับประมาณนี้นะครับเนาะอ่าต้นทุนหูแล้ว
ครับ
ต่อไปกำไรนะครับ ระยะเวลาของน้องเพิ่นขุนระยะเวลาสั้นสองเดือนนะครับ ผมสองเดือนนะครับ สองเดือนเขาหักค่าใช้จ่าย อ่าต้นทุนมันก็จะสองเดือนก็รวมอยู่ประมาณแพะรอบแพะละ สิบตัวนะครับเนาะรอบละสิบมันจะตกอยู่ประมาณสามพัน
ครับ สามพันครับ
อ่า เขาขายแพะเนาะครับเนาะสิบตัวรอบหนึ่งอ่า เอาเอาไล่เข้ามาก่อนนะครับเนาะเขาได้เงินน้ำเพิ่นประมาณเท่าบาทครับผม
ได้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทเนาะครับเนาะหมื่นกว่าบาทนะครับอ่านี่คือเงินที่ได้เข้ามาเนาะครับเนาะมันก็แล้วแต่ห่วงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ช่วงแพะขึ้นแพะลงบางที่ก็สูงกว่าอ่าสูงกว่านี้ก็มีนะครับ
แม่นครับแล้วแต่ช่วงครับ บางเทื่อก็บ่ตามเป้าเราดอกครับ
ครับผม
ครับ
หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ
ครับ
อ่าร่วมการไปการมาการค่าน้ำมูกน้ำมันเท่าเนาะครับเนาะอย่างเนี้ยอ่าการเลี้ยงดูของเขานะครับ
ครับ ครับ
เอาหักค่าใส่ใจค่าต้นทุนแล้วเขาเหลือกำไรที่เขาได้จากเพิ่นนะครับ อันนี้ย้ำว่ารอบละสิบตัว
ครับ
ของสถานที่มองนี่นะครับ
ครับ
ของนี่ฟาร์มนี่นะครับผมเนาะเขาเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ครับ ก็อยู่ประมาณเจ็ดพันนี่ครับ
อื
ถ้าหักหักเอาแล้วครับค่าอาหารค่านั่นค่านี่ครับ
มครับผม ครับค่าไปค่ามาเนี่ยครับอืมน้ำหมูน้ำมันบางที่ก็ได้ไปเนี่ยนะครับเนาะ
ค่าใช้จ่ายครับแม่นครับ ครับ แม่นครับ
อ่าเพราะว่าบางที่อาหารสอบหนึ่งมันก็ยุคยุคไก่ก็มียุคเขาก็ได้ไปก็มีนะครับบางทีกระถินแน่นะครับเขาก็ได้เติมมันไปหักส่วนต่างเหลืออยู่ประมาณ
แม่นครับ ครับ ครับ
เจ็ดพันนะครับเนาะโอ้ระยะเวลาแชร์สองเดือนนะครับ
ครับ ก็ดีกว่าเราบ่มีหยังเฮ็ดจั่งซี้นะครับ
โอ้ครับ
เสริมไปครับ
อ่า
เราก็เฮ็ดอย่างอื่นนำครับ
ครับผม
มีอย่างอื่น
อืม
ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็เลี้ยงพวกนี้ไปนำจั่งซี้นะ
ครับผมอ่า
เราก็ขุนไปนะครับ
อ่าแล้วงัวเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ครับอ้างอิงเห็นนะครับด้านงัวด้านโน้นจะเป็นงัวนะครับเนาะ งัวพวกผมกับน้องเพิ่นก็เลี้ยงอยู่นะครับเนาะ
เลี้ยงครับ
อ่าก็ฮู้กันแล้วครับหลักการงัวทุกอย่างฮู้เบิดคือกัน
แม่นครับรู้ครับ
อ่าครับแตกต่างกันบ่บ่มากมายนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าประมาณนั้นนะครับเนาะอ่านั่นเป็นคอกงัวก็แต่ว่าก็เลี้ยงรอบละบ่หลายหรอกครับประมาณอ่าจับเข้ามาขายไปเนี่ยนะครับงัวต่างๆนะครับก็ฮู้อยู่นะครับผม
แม่นครับ
ต่อมานี่ก็เป็นเรื่องแพะเฮาต่อนะครับผมอ่าเลี้ยงหยังต่างๆมันก็มีข้อเสี่ยงแบบน้องเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่แหละครับเอาน้องคิมคิดว่านะครับตอนเฮาเลี้ยงมานี่นะครับ อ่า คิด อ่านในแพะนะครับคิดอ่านในแพะนี่อ่าบางคนน้องใหม่มือใหม่เพิ่นว่ามันยากนะครับเนาะ
ครับ
มันยากจริงบ่ครับ
ถามว่ายากบ่ครับ ข้อหนึ่งแต่ว่ายากแต่ว่าก็อยู่กับการเราศึกษาเราเฮ็ดดอกครับ แต่ว่า
อืม
มันก็ยากเบิดแหล้วครับแต่ถ้าเราเฮ็ดอิหยังครับการการใช้ชีวิตของเราครับ
ครับผม ครับผม
การเฮ็ดพวกนี้มันยากเบิดแหล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ออกแรงออกหยังพู้นล่ะครับการลงทุนพู้นล่ะครับ
อ่า ครับผม
ครับมันยากทุกแนวล่ะครับ
อ่านะครับ
ถ้าเราสิเฮ็ดครับ
วิธีว่าเขาจะเรียนรู้ได้มากน้อยไผเรียนรู้ไผไผเรียนรู้ไผใครเรียนรู้ได้เร็ว
แม่นครับ ครับ
เนาะก็จะประสบผลสำเร็จได้ได้เร็วนะครับเรื่องปัจจัยความเสี่ยงต่างๆอาหารการกินต่างๆ
แม่นครับ ครับ แม่นครับ
ต่อไปเมื่อเฮาสำเร็จเฮาเลี้ยงเป็นแล้วเฮาจะให้ออกในรูปแบบใดก็ได้ในการเลี้ยงแพะ
แม่นครับ
เนาะครับเนาะสิเป็นสายพันธุ์ก็ได้เฮาสิเป็นขุนอย่างไรก็ได้เพราะเฮามีความรู้แล้วเด้
ครับ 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 แม่นครับ
เฮามีความรู้แล้วเฮาจะจัดไปในระบบใด
ครับ
การเฮ็ดคอกแค่ยังเฮาก็จะคอยหูคอยศึกษาเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่าการรักษาอาการต่างๆนะครับแพทย์ก็มีอาการอ่า
ครับ
เล็กน้อยให้เฮามาเรียนรู้
มันก็ อย่า อย่าว่าบ่มีหรอกมันก็มีจุกจิกเนี่ยนะครับ
อ่า
สัตว์สัตว์ทั่วไปครับเป็นเบิดแหละครับ
ครับ ครับผม
ถ้าบ่สมบูรณ์เนี่ยแล้วมันก็บางตัวมันก็เป็นแน่เบิดนะครับ
ครับชิมกระซอยสรุปได้ได้เนาะครับเนาะน้องเพิ่นว่าสิสรุปเป็นปีแล้วฟังเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าพอเพิ่นก็จำบ่ได้ว่ามันขายเนี่ยจักรอบเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ารอบนึงรอบนึงก็ขาย เขาเพิ่นเฮ็ดเป็นรอบละสิบหรือขับมันหลายมันก็แล้วแต่แพะเฮาซื้อมาซื้อหน่อยซื้อหลายรอบละเศร้ารอบละสิบนี่
แม่นครับครับ แล้วแต่ช่วงครับ
ครับเปรียบเทียบให้ฟังรอบละสิบพี่น้องจะได้มองเห็นภาพง่ายๆเนาะ
ครับ
คุณค่าใช้จ่ายประมาณนี้นะครับปีนึงนะครับรายได้ที่เฮาได้จากแพะนะครับตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
อยู่ประมาณแสนหนึ่งนี่แหละครับ
หนึ่งแสนบาทเนาะครับเนาะอ่าต่อหนึ่งปีนะครับ
ปีหนึ่งครับ ครับต่อหนึ่งปีเลย
อ่าก็ถือว่าผสมผสานกันไปหลายๆอย่างนะครับอ่าโน่นเนี่ยอ่า
ครับ ก็มีงัวนำครับ
อ่ามาผสมกับแพะเนี่ยนะครับผมอ่าแต่ก่อนมันก็เคยเลี้ยงหมูนะครับ
ครับ แม่นครับ
หมูเพิ่นก็เอาออกไปมาเป็นแพะช่วงนี้เพิ่มแกะเข้ามานะครับผม
ครับ
เพิ่มเติมโดยแกะเข้ามานะครับอีกช่องทางหนึ่งของ อ่าผู้คิดจะเฮ็ด การเกษตรนะครับเนาะการเกษตรนะครับการศึกษาเรียนรู้นะครับว่าเพิ่น
ครับ
เลี้ยงประมาณใดกินอยู่ประมาณใดนะครับแล้วก็ข้อเสียของเพิ่นต่างๆก็แนะนำนะครับ
ครับ ครับ
ให้พี่น้องได้รับทราบแน่แล้วอ่ามื้อนี้ครับก็ให้น้องคิมเนาะครับติดเบอร์โทรส่งท้ายคลิปแล้ว
เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้า
ครับ
สองเก้าเจ็ดแปดสามศูนย์หนึ่งครับ
ครับ
ศูนย์หกห้าสองเก้าเจ็ดแปดสามศูนย์หนึ่งครับ
ครับฟาร์มเฮาครับผมซื้อฟาร์มเฮาครับผม
ครับ ชื่อฟาร์มก็นรากรฟาร์มครับ
อ่า นรากรฟาร์ม
ครับ
อ่านะครับพี่น้องสนใจอยากสอบถามรายละเอียดในการเลี้ยง
ครับ
หรืออาหารเสริมตัวนี้ซื้ออยู่ไส
ครับ
ให้ประมาณใดนะครับ
ครับ
อ่าเฮาเบิ่งแพะเฮาเป็นจังซี่จังใดนะครับน้องก็ยินดีให้คำอ่าปรึกษาได้นะครับเท่าที่ประสบการณ์ความรู้ที่มีนะครับอ่ามื้อนี้พวกผมสองคนเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าข้อมูลใดแนะนำไปผิดพลาดขออภัยผู้รับชมไว้ก่อนนะครับเนาะอ่าจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม